วิ่งเส้นนี้นะครับ
ไหน
วิ่งเส้นนี้นะครับสระแก้วใช่ไหมครับจะไปสระแก้วผมจะบอกเลยนะครับถึงกรุงเทพเช็คลูกหมากด้วยนะครับผม นี่นะครับ
แรลลี่เนี่ย
ทุกคนจะเป็นคนต่างประเทศกันหมดแล้วครับผมแดงกันหมดแล้วครับ
เล่าให้ใครฟังเขาก็หากันทั้งนั้นแหละ
เออ
เราเรียกว่าเส้นป่ายางครับ
เส้นสองแปด
ไม่ครับกูเนี่ยจะได้ป่ายางแล้วครับเนี่ย
เส้นสองแปด
สองแปดครับสองแปด นะครับ นี่นะครับนี่ฮะเหมือนแบบ
ข้างหน้ามองยังไม่เห็นเลย
ครับดูดีๆครับดูครับดูครับโอ้โหครับ
คุณนายยิ่งกว่าหมอกอีกอะ
ดูสิครับอากาศหนาวมากครับฝุ่นเป็นสีแดงครับที่นี่ ดูนะครับเรียบร้อยแล้วครับโผล่กรุงเทพแล้วครับดีใจด้วยนะครับ นี่ ด้านซ้ายป่ายางครับด้านขวา ซ่อมหม้อน้ำครับ
มีเลี้ยวขวาอีกนะฮะไม่ห้ามไปให้เลี้ยวขวาอีกโอ้ย
โอ้ย
เลี้ยวขวานี่ขอโทษครับป่าอ้อยหรือป่ามัน จุดตรวจครับนี่ครับตะเวนชายแดนถ้ามึงเลี้ยวซ้ายไปนี่เนี่ยโอ้โห
อ๋อมีธงอาเซียนด้วย
อ้าว โอ้
มึงบังคับให้กูมาเที่ยวกันหรือเปล่าครับ
ฐานปฏิบัติการสุ สุริยวิถีเออตำรวจตระเวนชายแดนนี่
แสดงว่าเป็นเส้นรองของรองของรองแล้วก็ของรอง
อืม บอกแล้วครับว่าผมวิ่งเส้นรองมันบอกแล้วเชื่อผมไหม
จอดเข้าจอดเข้า
เออ
ห้องทำบัตร